วัตถุนิยมมันก็เหมือน การให้ค่ากับเงินนะครับ หรือว่าการให้ค่ากับวัตถุมากกว่าคุณค่าของจิตใจนะครับ เขาเรียกว่าอะไร materialism ซึ่งถ้าเกิดเราให้ค่ากับเงิน หรือว่าค่ากับวัตถุมากกว่าจิตใจแล้ว นั่นหมายความว่าการคบค้ากับผู้คนเนี่ย เราก็ต้องคบค้ากับคนที่เขามีเงิน เขามีฐานะ เขามีหน้าตาทางสังคม มีเชื้อชาติ มีตระกูลที่ดีกว่านะครับ นั่นหมายความว่าเราได้หยิบยื่นหรือว่าเราได้ขาย หรือแลกเปลี่ยนด้วยเงินไปแล้วนะครับ ในการคบค้านั้น นั่นหมายความว่าเราได้วางเงินเป็นค่าสินสอดก็ว่าได้ เป็นเงินมัดจำก็ได้แห่งการคบค้า ซึ่งเมื่อวันหนึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีเงินแล้ว มิตรภาพนั้นต้องจบลง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดเงินหมดตัวก็หมดคุณค่านะครับ การคบค้าเช่นนั้นมันก็เป็นการเขาเรียกคบค้าจอมปลอมนะครับ ไม่ใช่มิตรภาพที่ยั่งยืน ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราจะคบหาคบค้ากับใครสักคนหนึ่ง สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือความจริงใจ ความมีน้ำใสใจจริง ก็คือความปรารถนาดีที่เรามีให้กับผู้อื่นนะครับ เราได้มองผู้อื่นเป็นเหมือนตัวเราเอง นั่นหมายความว่าเราให้ความรักความเมตตา เหมือนกับการเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราปรารถนาอะไร สิ่งที่ดีเราก็ย่อมปรารถนาสิ่งที่ดีนั้นให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นได้ และในสิ่งที่ไม่ดีเราย่อมที่จะคิดหาหนทางที่จะกำจัดสิ่งนั้นออกไปจากตัวเรา หรือแม้แต่คนที่เรามีความปรารถนาดีจริงใจให้ด้วย การคิดเช่นนั้น การคบค้าเช่นนั้น มันมีความเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนมากกว่านะครับ ถึงแม้ในชีวิตจริงเราจะมีเพื่อนมากมายนะครับ เป็นร้อยคน พันคน หมื่นคน แต่ว่าถ้ามันปราศจากความจริงใจในการคบหาแล้ว โดยเฉพาะมันปราศจากความจริงใจที่เป็นความจริงใจมูลฐานหรือพื้นฐานที่เกิดขึ้นจากใจของของตัวเราเองแล้ว นั่นหมายความว่ามิตรภาพมันต้องจบลงในวันใดวันหนึ่ง เมื่อเราไม่มีวัตถุ เมื่อเราไม่มีเงิน ไม่มีหน้าตาในสังคม ต่อให้มีเพื่อนมากมายขนาดนั้น แต่ว่า เพื่อนที่ได้ก็เป็นเหมือนเพื่อนกินมากกว่าที่เขาเข้ามา ช่วยเรากินนะครับ เราจะเลี้ยงอะไรอะ เลี้ยงเหล้า เลี้ยงเบียร์ เลี้ยงกับข้าว ผลไม้อะไรก็ตามแต่ เขาเข้ามาช่วยกินนะครับ กินหมดแล้วเขาก็ไปนะครับ ในวันหนึ่ง ถ้าเรามีความเดือดร้อนที่จะขอความช่วยเหลือจริงๆจากเพื่อนเหล่านั้น เราอาจหาไม่ได้เลย เพราะว่า เราได้วางสินสอดเป็น ค่าของเงิน ค่าของ เอ่อ วัตถุหรือ material มันจะเหลืออะไร มันก็คงไม่เหลืออะไร เมื่อเพื่อนก็จากไป เมื่อเงินก็จากไป เราก็คงต้อง อยู่อย่างโดดเดี่ยว อยู่ตัวคนเดียว อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คงเป็น ปลายทางของ วัตถุนิยม หรือการปราศจากความจริงใจในการคบหานะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะคบใคร ในฐานะเพื่อน ในฐานะคนรักก็ดี ในฐานะ เพื่อนร่วมงานทางธุรกิจก็ดีนะครับ ความจริงใจเนี่ย เป็นพื้นฐาน นะครับ ในการคบหากัน